มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับพี่แนน อูคูเลเล่ค่ะตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่สวนสยามค่ะ เข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะนี่ค่ะข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ของพี่แมวหมดข้างในค่ะ นี่ค่ะข้างใน ส่วนตรงนู้นนะคะ เป็นข้างนอกค่ะ ตรงนี้เป็นข้างใน เออเดี๋ยวเราจะไปเล่นตอน บ่ายโมงค่ะ นี่ค่ะเราเข้ามาข้างในแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่น เล่นอะไรคะน้องหวาน
ปลาหมึก
ปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกยักษ์ ก่อนที่เราจะเล่นเดี๋ยวเราต้องไปฉี่ก่อนนะคะ
ไปเข้าห้องน้ำค่ะ จะเดินไปแต่ละจุดนะคะ เล่นกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราจะเล่นอะไร เล่นกัน เดี๋ยวพี่แนนไปเล่นก่อนนะ อันนี้ เห็นไหม ไปเล่นก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาขายต่อ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไป ที่ปลาหมึกยักษ์ นี่ค่ะ
ไปข้างหน้าไหมไปดูข้างหน้าไหมจะได้เห็นชัด ไปลูกไปไม่เห็นนะลูกไม่เห็นแนนดูข้างหน้าไหม ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่เป็นพวกกาวอะไรใช่ไหม เรากำลังไปอวกาศ
Ladies and gentlemen, our mission is to investigate radio signals we're receiving from quadrant P thirty-nine. Our flight will first take us through the Orion Nebula. A comet storm! Primary Give me emergency override. Steady now. Okay, we're stable. Sir, sensor shows sporadic transmissions coming from planet dead ahead. Also possible life forms. Let's go in for a look.
ตอนนี้ครับขึ้นแล้วครับ
What was that? Oh my God, I don't believe it!
ว้าวตอนนี้นะคะเรามาถึงปลาหมึกแล้วนะครับ
เอามาเร็ว
ปลาหมึกยักษ์จอมพลัง
มามาเล่นไม่ได้
นั่งก่อนนั่ง
มาอยู่กับป้าเนี่ย มาอยู่กับป้าได้เอาเล่นกับพี่แนนก็ได้
ไปเล่นก่อนนะไปเล่นนี่ ไปเลยเล่น เมื่อกี้หน้าพี่แนนนะตอนเมื่อกี้ไปเล่นรถไฟเหาะมาสนุกมาก อยากไปเล่นอย่างอื่นต่อค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สนุกไหมคะ